เอาแล้วครับคุณผู้ชม วันนี้เราก็มาอยู่ในโหมดแปลกตายนะครับ วันนี้เรามาส่องนะครับ ส่องโปรเขาเล่นกันนะครับ โดยคนแรกครับคุณสีเขียวนะครับ ได้เล่นเป็นฝั่งอังกฤษนะครับ เราต่อสู้กับฝั่งอเมริกา ซึ่งผมค่อนข้างให้ภาษีกับฝั่งอังกฤษมากกว่าฝั่งอเมริกานะ เพราะว่ามีคน sniper สามารถยิง จี ไอ ที่โดดร่มลงมาได้นะครับ เอาละครับ เปิดด้วยหมาเหมือนกันครับ ดูเหมือนว่าฝั่งอเมริกาจะเปิดด้วย จี ไอ เยอะนะครับ น่าจะไว้กันบ้านช่วงต้นเกม แล้วก็ค่าทีเผลอก็สามารถเอาไปบุกบ้านสีเขียวได้เลยนะครับ โอ้โห เช่นกันครับ โอ้ปั๊ม จี ไอ มาแบบไม่สนตังกันเลยนะครับ เริ่ม อันนี้เป็นเทคนิคนึงง่ายๆนะครับ เทคนิคการต่อบ้านครับ ถ้าปกติคุณผู้ชมไม่ต่อบ้านมาอย่างนี้ใช่ไหมครับทำให้รถแร่สร้างได้ประมาณตรงนี้ครับ แล้วรถแร่จะเสียเวลาไปเก็บแร่นานขึ้นกว่าเดิมนะครับ และดูเหมือนสีเขียวจะเข้ามายึดพื้นที่นะครับเนี่ย เข้ามาเผชิญหน้ากัน เป็นไง แต่ก็คงไม่เกิดการปะทะเร็วๆนี้ครับ เพราะว่า จี ไอ เนาะ ใครเข้าไปหาก่อนก็แพ้อะ สีเขียวสร้างโรงรถแล้ว สีชมพูน่าจะหมดตังไปกับ จี ไอ เยอะเกินไปครับ เลยทำให้ตอนนี้เลยยังไม่สามารถสร้างโรงรถได้ อืมฮึ เรามาดูกันว่าทั้งสองจะมีแผนกันยังไง อ๋อ สีชมพูนะครับ สหรัฐสร้างฐานเรดาร์ก่อนเพื่อที่ได้ได้ความสามารถคนโดดร่มเร็วขึ้นกว่าเดิมครับ เอาละครับ สร้างซิลมาเคลียร์ จี ไอ แต่ว่า โอ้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 มีการปะทะกันเกิดขึ้นครับ แต่งี้แพ้นะครับ แต่นี้แพ้นะครับ เรียบร้อย เอาละครับ สีเขียวเริ่มชิงความได้เปรียบด้วยการเอารถ ไอ เอฟ วี นะครับ ใส่ จี ไอ หนึ่งตัวเข้ามาเคลียร์คน เหมือนตอนสงครามครับ เอารถถังแท้งแล้วเอาคนวิ่งมาทำ damage เอาละครับ สีเขียว สีเขียวเริ่มลุกหนัก เอาโอ้ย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 โอ้โห สี สีชมพูสามารถแก้เกมได้ทันครับ ด้วยการสร้างซิลออกมายิง จี ไอ ทิ้งนะครับ เอาแล้วครับ ผมว่าน่าจะไปบุกแต่ว่าทันหรือเปล่า ทันหรือเปล่า ไม่แตก เอาแล้วสีชมพู สีเขียวต้องสั่นกลัวแล้วคุณผู้ชม เดี๋ยวต้องสั่นกลัวแล้วเพราะซิลกำลังจะวิ่งมาบ้าน แล้วซิลกำลังจะระเบิดบ้าน <laughs> เกิดอะไรขึ้น จอด จอดตาย จอดตาย จอด เฮ้ย ไม่ตาย เฮ้ย เรียบร้อย เฮ้ย โอ้โห สีเขียวพับบ้านทัน เออ ซิล ซิล เอ้า สงสัยติดเครื่องบินครับ เลยเข้าไประเบิดหาเรดาร์ไม่ได้ โอ้โห สีเขียวน่าจะใจหายแวบเลยครับตะกี้ เจอช็อตตะกี้เข้าไป เอาแล้ว ตอนนี้สีชมพูมีรถถังน้อยกว่า เพราะเอาเงินไปสร้างซิลเยอะ สร้างเรียบร้อยครับ โอ้โห เป็นเกมที่มันครับ แก้เกมไปแก้เกมมา ตอนนี้สีเขียวดูเหมือนจะได้เปรียบอยู่นิดนึงครับ เพราะว่าฝ่ายสีชมพูเอาตังไปสร้างซิลเยอะเกินครับ แล้วซิลไม่สามารถต่อกรกับพวกรถถังได้นะครับ สร้างการเด้น จี ไอ มาแก้เกมครับ อื เป็นการตัดสินใจที่ดีครับของสีชมพู เอาละครับ สีเขียวตอนนี้ได้เปรียบตรงที่รถถังเยอะกว่านะครับ เพราะว่า ไประเบิดฐานรถถังสีชมพูทิ้ง แล้วก็การเงินน่าจะ อืม ผมให้ภาษีการเงินของสีเขียวเยอะกว่านะ เพราะสีเขียวเขาเก็บแร่อะ เนี่ยครับ อย่างที่ผมบอกมี sniper สร้างคนเยอะ แพ้ เพราะ sniper แหละครับ Hit and Run เทคนิค Hit and Run แต่ผมว่าสีชมพูสร้าง SEAL มาเยอะเกินอ่ะ ซึ่งตอนนี้ SEAL มันมันสู้ sniper ไม่ได้เลยครับ sniper แล้วยิงมันไกลกว่า นี้น่าจะปิดเกมแล้วมั้งครับเนี่ยเกมเนี้ย โอ้โห มีชั้นเชิงกันทั้งสองคนเลยครับเกมนี้ ดุเดือดเผ็ดมันมากแค่สี่นาทีนี่ซัดกันไปบ้านแตกแล้วเนี่ย นี่ครับอย่างที่ผมบอก นะครับ มีการคอ จี จี แล้วครับ สู้ไม่ได้แล้ว เกมนี้ก็น่าจะจบลงไปเพียงเท่านี้นะครับเนี่ย อืม สีเขียวนี่ร้ายกาจจริงๆ เกมนี้ก็จบกันไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบภาคนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ให้กันด้วยนะครับ